สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับวันนี้มาเก็บดอกแคป่านะครับนะครับต้นดอกแคป่านะครับอุ้ยขาวกลางนะครับงามขนาดนะครับ นะครับมาเก็บกันได้ครับรถติดมันทางรถเหยียบตรงนี้นะครับนะครับ ผู้ใดเคยกินแน่นอนครับดอกแคป่านะครับ นี่เด้อครับมาเก็บลงกันเลยครับนี่ครับ จะสวยงามนะครับนะครับ กินกับปลา เอากินกับบัน นี่เด้อครับ แก้วปลาแดกนะครับแก้วปลาแดกบองนะครับ นะครับ คนบอกว่า เป็นยาพร้อมนะครับนะครับ ครับผู้ใดอยากอะนะครับจิบปลาแก้ปลาเหมือนเด้อครับนะครับสวยงามเลยนะครับนะครับเต็มเลยนะครับเอาหลักเลยนะครับ นะครับ <coughs> นะครับ หลายขนาดนะครับนะครับ ครับเอาหลายนะครับก็เอาไว้แต่ <coughs> คนอื่นกินนะครับเอาไปต้องพอกินนะครับ นะครับ นะครับเอาหลักเลยนะครับ <coughs> นะครับ เสียปลานะครับเปิดเสียปลานะครับ รสชาติก็สิออกขมๆนะครับนะครับ นะครับ เก็บใส่ตะกร้ารถได้แล้วครับ อุ้ยขาวหลากเลยครับ หมดแดงก็มีนะครับหมดแดงครับ ผู้ใดเคยกินแน่นอนครับหลายท่านก็ อาจจะเคยกินนะครับแซ่บนะครับลวก นะครับ อุ้ยหลายครั้งนะครับเหรอครับ ครับ เจตการรถเลยนะครับไม่น่าใส่นะครับพอดีขี่รถมา น้าแล้วครับมาเห็นพอดีแล้วครับ <coughs> ทางบ้านกบวนเดินเชียปลาแล้วครับ โอ้หลายอย่างขนาดนี้นะครับ ครับ ครับเป็นของที่ แฟนกบวนมักกินนะครับเรามักกินครับ นะครับ นะครับ หลายนะครับเอาเบิดต่อครับ นี่นะครับ หลายนะครับขาวหลากนะครับ นะครับผมวันก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ